ใช่ใช่ไหม
มากเขาจะไปถ้าบนโรงแรมเขาจะไปปั่นเป็นน้ำสลัดอะไรแบบนี้
อ๋อ มี
ควบคุมอุณหภูมิแต่ไม่เย็นแล้วก็ไม่ร้อนเกินไปเพื่อไม่ให้มันคายความร้อน
อืม อ๋อโอเค
พอมันคายความร้อนมันจะดูดซึมความชื้นเข้าไปในต้นแล้วก็เน่า
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาอีกรอบแล้วนะคะทุกคนคลิปนี้ไม่ได้จากกันไปง่ายๆค่ะกับร้านลภัสไฮโดรฟาร์มค่ะทุกคนเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปอะไรคะ How to ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะให้พี่เขามือโปรคนนี้นะคะมาแนะนำว่าผักสลัดต่างๆเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงรวมถึงเคล็ดลับการเลือกผักสลัดสดๆด้วยเพราะว่าบางทีเราไปซื้ออย่างเงี้ยเราไม่รู้เคล็ดลับไงเราซื้อไปแล้วเอาเหี่ยวดูไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนพี่หนูอยากรู้เลยนะว่า กรีนโอ๊ค กับ เรดโอ๊ค มันต่างกันยังไงพี่คะหนูอยากรู้นะว่าสองอันเนี้ยอันไหนคือ เรดโอ๊ค
อันนี้ครับผม
อันนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ ก็คือ เรดโอ๊ค เนี่ยคือหน้าตารูปลักษณ์มันจะต่างกับยาย กรีนโอ๊ค ก็ตรงที่สีใช่ไหมคะพี่อ๋อนี่ทุกคนดูนะสีมันจะต่างกันมากเลยทุกคน
ใช่ครับผม
แล้วทีนี้หนูอยากรู้ว่าไอ้พวก กรีนโอ๊ค แบบเนี้ยเขาเอาไปทำเมนูอะไรกันอะส่วนใหญ่จะเอาไปทำอะไรกัน
ก็เป็นอาหารแปรรูป
อ๋อ เป็นอาหารแปรรูป
ห่อสลัดหรือว่าจัดจาน อะไรพวกนี้ครับ
ต่อไปอันนี้คืออะไรคะพี่
ฟิลเลย์ครับผม
อ๋อ อันนี้คือฟิลเลนะทุกคน
ถ้าบนโรงแรมเขาจะไปปั่นเป็นน้ำสลัดอะไรแบบนี้
อ๋อ นี่นะคะทุกคนหน้าตาฟิลเลก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ รสชาติมันต่างกับพวก กรีนโอ๊ค เยอะไหมอะพี่
ต่างเยอะเลยครับอันนี้จะกรอบแล้วก็จะเหมือนไม่ค่อยมีรสชาติอะไรมากหรือว่าเน้นกรอบครับ
อ๋อ สายทานง่ายกินอันนี้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะ ทีนี้มาอีกหนึ่งเคล็ดลับ หนูอยากรู้เลยว่าการเลือกผักสลัดจะดูยังไงว่าสดหรือไม่สดอะมันดูจากยังไง
มันจะไม่เหี่ยวแบบของค้างคืนมันก็จะมีหักหรือว่าจะเป็นรอยช้ำตามขอบอะไรพวกนี้มันจะมีรอยหักแล้วก็ยิ่งแช่ตู้เย็นนานๆมันจะเน่าแล้วก็เสียไวครับ
อ๋อ พี่มีเคล็ดลับอะไรในการรักษาผักให้มันสดนานๆได้ปะมีไหม
ควบคุมอุณหภูมิครับ
ควบคุมอุณหภูมิ
แต่ไม่เย็นแล้วก็ไม่ร้อนเกินไปเพื่อไม่ให้มันคายความร้อน
อ๋อโอเค
พอมันคายความร้อนมันจะดูดซึมความชื้นเข้าไปในต้นแล้วก็เน่า
ค่ะ อ๋อโอเค ปกติอย่างพวกถ้าสมมติว่าหนูควบคุมอุณหภูมิดีๆผักสลัดแบบนี้มันเก็บได้นานกี่วัน
4 ถึง 7 วันเลยนะพี่ถ้าควบคุมดีๆ
4 ถึง 7 วัน โอเคค่ะทุกคนที่พูดไปทั้งหมดนะคะตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเนี่ยเราก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้กันไปพอสมควรนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะก็ยังไม่มั่นใจในการเลือกผักสลัดใช่ไหมก็สามารถมาปรึกษาพี่เขาได้เลยที่ร้านหรือจะทักไปทางเพจเขาก็ได้ว่าโอ้อยากได้ผักแบบว่า กรีนโอ๊ค สดๆอะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงก็ให้พี่ที่ร้านเขาเลือกให้ได้เลยทุกคนนะและที่สำคัญนะคะทุกคนผักทุกอย่างของร้านเขาเนี่ยปลอดสารพิษนะคะเขามีฟาร์มเป็นของตัวเองเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีสาระให้ทุกคนนำไปปรับใช้กันได้นะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะทุกคนคลิป How to คลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
ครับ